สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเช้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวลานกับสาวนงคือเก่าครับ
พบกันเสาร์วันศุกร์ที่14มิถุนายน2567เด้อจ้ะ
แม่นครับ
วันนี้บ้านสนองกับพาพี่น้องเขารอปลาหน่อไม้คือเก่าเนาะ
แม่นครับ
มาหาเบิ่งหน่อไม้เนาะจ้ะแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็มาทั้งมันยังเกาะมัน
บ้านนาโพ
นาโพเนาะ นาโพพี่น้องว่า อำเภอพิบูลบ่
บ่าวลานก็หลงคือกันนะครับ
มาสนองมันหลงอย่างเดียวบ่ฮู้จัก
ก็เพราะว่าติดกันเนาะครับเพราะมันเพิ่นขึ้นนาเยียครับ
เพราะว่าบ่แม่น พี่น้องเขาว่าขันนาโพนี่คือต้องอำเภอนายี่ไออำเภอพิบูลมังสาหารเนาะ
แม่น
วลาสาวน้องกะขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่บอกเนาะเพราะว่าวลาสาวน้องกะมาหาอยู่หากินตามเคยมาเนาะแต่ว่ากะสิบ่ฮู้พิกัดชัดเจนปานใดเนาะจ้ะ
ครับ แม่นครับ
กับลืมเป็นตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เฮาเข้าป่าตอนนี้8โมงกว่าแล้วจ้ะ ว่าเฮาสิหมานบ่เนาะ
แม่นครับ
ไปจ้า
ไปครับ
อ๋อหน่อแรกของเฮาเด้อจ้ะแต่ว่าก็สิบ่เห็นเด้อจ้ะเพราะเพิ่นอยู่ในกลางกอเลยเนาะ
เนี่ยเอ๊ะเอาได้บ่ได้เด้อล่ะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าบาลานซ์เสียออกมาได้บ่เนาะ มาวิทย์กับสาวเจยนี่ยังได้เสียมขนาดใด มาเด้อมาเอาเสียมอยู่อุบลพี่เด้อเสียมบาลานคมเด้อ <laughs> ปานก็สิหมุนปานเอาใหม่ก็ขัวคือกันละเพิ่นเนาะ
นี่ครับ
อันสอนเสียมอยู่ได้เสียมบาลานขนาดเพิ่น
เอาออกได้บ่นี่ครับนี่
โอ้คืออยู่แน่นแห้งเด้ เอาออกได้บ่เนาะจ้ะ
เนี่ย ออกได้บ่เพิ่นอยู่แน่นแฮะ
ซับได้อยู่แต่ว่าสิเอาออกได้บ่
ออกได้ จับได้ต้องเอาออกได้ หาเอาจังได๋
พี่น้องเฮาที่สั่งหน่อไม้ก็ใจเย็นๆเด้อจ้ะสาวน้องสิทยอยส่งให้เป็นรอบๆไปเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเพิ่นหน่อไม้เพิ่นก็ออกบ่คันได้หลายเต็มที่คือทุกปีเนาะจ้ะเพิ่นเริ่มปลงเนาะ ก็ต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อยเพราะว่าพี่น้องเฮาก็สั่งเพิ่นละหลายโลเนาะ
หลายโลอีกทีครับ ผู้ละ 10 อย่างน้อยก็ผู้ละ 5ครับ
หลายโลมากคนละ 10 คนละ 15 20
5 โลนี่ก็10ถุงแล้วครับ
5โล
เพราะว่าบาลานเฮ็ดถุงละครึ่งโลครับ ออกยากเด้อครับคนอยู่ใน
โอ้ยอยู่ไหนแฮะ
ห้องลีลาเด้อครับ เพราะ พื้นที่เพิ่นนี่เอาลำบากแฮงครับเพราะว่าเป็นหน่อไม้ใส่ป่า น้ำเพิ่นก็หลายครับ เฮ็ดก็เฮ็ดยากต้องระวังแน่
เดี๋ยวให้มาลานหาวิธีออกกันเด้อจ้ะ อ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่ หน่อเบิ่มเลยพะนะจ้ะแบบนี้หนึ่งใส่ถุงงามขนาดได้จ้ะนี่
เอาแล้วครับ โอ้ย นี่ครับน้อยใหญ่ดีแฮง
มันอุ้ยถึงนอนทั้งไตแล้ว ถึงนอนหน่อยทั้งไต ไม่ไงบาด
เดี๋ยวเพิ่นก็แตก ไม่ดอก เพราะว่าหน่อไม้นี่สับถือเพิ่นก็แตกไปเรื่อยเด้อครับ
เอาออกเลยซับมาเลยได้อยู่มองเอาเพิ่นเอาไป ต้มไปยัง เอาสับตำพูด
ค่ะ หน่องามเลยครับพอดีเลย นี่หน่อที่ถุงงามแห้งเลย หน่อนึงข้างในใส่บ่ เห็นบ่ อยู่ใน
ซับได้อยู่บ่
โอ้เดี๋ยวหาหมองทางเอาก่อน
ตกกระลางเถอะบ่าว
บ่ ตก
นั่น อีหลีเด้
ผมลงไปเอา
ไปลงไป ลงไปนี่เด้อเจ้า เอาเร่งเร่งเร่ง มาขุดเอาหน่อนางดินเด้อบานเด้อ หน่อนางดิน
น้องดินพร้อมบ่
โอ้ยงามแฮง เห็นแต่แตกมุยุอยู่ซะน้องมือไปเคลียร์เบิ่งแม่นอีหลี เห็นบ่เห็นแฮงเขาตาย อีพ่ออีแม่เฮาได้ หน่อนางดินเด้อจ้ะนี่เป็นลักษณะแนวนี้เนาะ ดินมันสิแตกๆเด้อจ้ะ
ซุ่มๆครับ
แต่ว่าหน่อนางดินนี่คันหนึ่งก็อยู่บ่อยโดนเด้อจ้ะเต็มที่ก็สิประมาณเดือนนะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเฮากันผู้ใดสนใจหน่อนางดินก็บอกมาได้เด้อจ้ะ แต่ว่าแซ่บกว่าหน่อยาวเนาะสิหวานสิอ่อนกว่าเนาะจ้ะ
แต่ว่าหายาก
แต่ว่าหายาก
หา บ่ได้ง่ายเด้
เพราะว่าช่วงนี้หน่อไม้เพิ่นก็กำลังปงเนาะบ่ทันได้ยาวแห้งเนาะจ้ะ
มันหลาย
แม่นแต่น้องก็สิบ่ได้รับออเดอร์พี่น้องหลายเด้อจ้ะก็สิส่งให้แต่พี่น้องเพิ่นที่โอนเข้ามาก่อนเนาะ
ครับ
เพราะว่า หน่อไม้เพิ่นบ่ทันได้หลายแห้งจ้ะ
เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็ออกหลาย
แม่นจักหน่อยรออีกจักหน่อยจ้ะ ส่วนเพิ่นก็สิมีแต่หน่อจังสิหลายๆเนาะคันเฮาหาพอเนาะจ้ะพุ่นน่ะ อุ้ยขาวจนพูนอยู่ถม พุ่นน่ะอุ้ย นี่จ้ะ แบบนี้ต้มแกงแซ่บนะมาเนาะ
แม่นครับ
หวานหอมจ้ะออกเนื้ออ่อนๆเลย
ครับทำอยู่สิคุณน้อง
ซับงาเป็นยังบ่เบา
บ่ได้ออกแห้งยากเลย
เห็นบ่ล่ะเบา
ครับเลย
แทงเลย ชุบนี่ พี่น้องหนึ่งมาเอาเด้อบานเด้อ งามขนาดเลย
ข้างครับ
งามบ่บาน รับเดี๋ยวบ่เนาะบานคือข้าอันตัวนี้ลังงางอยู่เนาะบ่าว
ตัวสำคัญนะยืนก็ยืนมาถือทาบหรือเปล่า
เพิ่นสิอยู่ทางไหน
ต้องไปอยู่ทางปุ่นดิ
มา
เห็นไหม
เอาเล็ง ชึบโอ้ขาดแล้วพอแล้ว พุ่นหน่อหนึ่งโง่อยู่พุ่นเบาพุ่น
นี่ หน่อหนึ่งเคียงอยู่ทั้งใน
เนี่ยมีอีกบ่
หน่อบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าก็พอดี
พอดีหนึ่งเนาะ
พอดี
พอดีหนึ่งเลย หน่อไม้โซนทางนี้หน่อไม้ไผ่ป่าเนาะ
นี่ครับ
พี่น้องค่ะเพิ่นเขามาเอานี่ขันต่ำก็เอาเป็นสอบเด้อจ้ะเพราะว่าหน่อไม้เพิ่นหลายเนาะ บ่มีผู้ใดเอาเมื่อกินหาหน่อย10โอ้นะหาหน่อ10หน่อเด้อจ้ะ
ครับมาเพราะว่าเพิ่นก็อยู่ไกลนำครับมาถ้าบ่เอาหลายก็บ่คุ้มนี่ครับ
บ่แม่นไกลบ่ไกลเพิ่นก็เอาแนวนั้นบ้านใกล้ๆเพิ่นก็เอาเพราะว่าหน่อไม้เพิ่นหลาย
ค่ารถน้ำมันมา ซับหน่อย
พูน
ซับข้างหลอดกอไปเลย
เพราะเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดขายเนาะเพราะว่าถึงฤดูการทำเงินของเพิ่นเนาะจ้ะ
นี่ครับ การหา
แล้วก็คันเฮาบ่เอาหลายเฮาบ่เอาไปก็เพิ่นก็สิเกิดเป็นกอหนาแฮ่งเอาลำบากเนาะปีใหม่มา
โอ้ แม่นครับ
ก็คือต้องเอา
ม่อนตกลงพุ่นบ่
ตกแล้วพุ่น
ถ้าบ่ซับออกเพิ่นแฮงบ่เกิดครับแถวกอเพิ่นหนาแฮงเพิ่นแฮงบ่ออกหน่อเลย
เฮาก็เอา หน่อไม้ไผ่ป่านี่คือพี่น้องเพิ่นมาเอาขันต่ำก็คือเป็นกระสอบเนาะ
แม่นครับ
<laughs> บ่มีผู้ใดเอาหาหน่อ10หน่อดอกเด้อจ้ะพี่น้อง
หาลง
มันจะหน่อหนึ่ง งามเลยมากำลังหมุนเข้าไปเอา ตกลงไปโดมเพิ่นเด้อ
โอ้โหอาบน้ำสบายเย็นดี โอ้โหเลย
นี่มาตีทั้งงาทั้งเทิงนี่ออกให้นี่ บางกล่องเออนั่นละนั่นละนั่นละ เพิ่นยังอยู่โน่นเพิ่นยังอยู่ข่อยเด้อจ้ะ <laughs> ลงไปยืนนำกันบ่ได้เด้อจ้ะ ชั่วโอ้โหบาทเดียว งามคักเนาะ โอ้หน่อใหญ่แฮงใส่เบิ่งบาลาน เอาหลอดป้องขึ้นได้เบิ่ง โอ้ยงามแฮงจ้ะ มามาขึ้นมา นี่เฮ็ดเป็นตะเขาแห้งหลายเสียมเป็นตะคมหลายซะเจอแห้งอยากได้อยู่ <laughs>
แพงแห้งเลยเสียม
แพงเบาๆ
แพงเนาะ
เฮ้ยแพงได้ติ
แพงได้เสียมเลย
ซะเจออยากได้แห้งได้เดี๋ยวนี้ แต่เสียมเศร้าทำไมบาลาน ทำไมแต่บาวินแลนด์มาเอาแป๊บเดียวพนมวาน
ราคาแพงเด้อเสียมดวงนี่เด้อ
แพงแห้งได้ติ
แพงแห้ง
ฟังไว้เด้อสาวเจยบาวิดเอ้ย แพงแห้งเพิ่นว่า
รับยากนะ
พอจะฮอดพี่น้องเอาเนาะ มาเอาหลายๆหน่อสิโอ้ยเสียดายเด้เนาะ
มันเข้ามาบ่ฮอดสิได้
เนาะ แหนงเพิ่นเอาในเด้อเบา แหนงงามๆเพิ่น
ต้มเกี๊ยว
เออ เดี๋ยวจะไปค้อนออกเอานี่หน่อหนึ่งนี่ขุดเอาเด้อ
โอ้ยนอนเสร็จ
ใส่ โอ้
โอ้ยบ่ได้
มีดติดา
นี่ดึงให้มันทายยืน
อย่าแห้งเด้อ เข้าตาตะกล่องได้ เหมือนน้ำมาบ่หอดเนาะ
มาบ่ฮอด
เมื่อยก่อน พี่น้องมาเอาแบบขนาดใดจะก่อนจักหน่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหน่อ ไม่ใช่หน่อใหญ่
ถอยครับก่อน
ไปทับก่อนเนาะมันน่ะ หลายๆ นำเด้ เมื่อยนำ
พื้นที่เอาอย่างนี้ครับ เพราะว่าบ่าวลานก็อยู่สั่น
เดี๋ยวสิตกหยิบเอาดอก เดี๋ยวซะน้องหยิบไป อีหยังเนาะบาด <laughs> อ่านขี้โกงขี้โกง โอ้ คือได้หน่อใหญ่เด้อ เบิดไปถ่าย
โอ้ย มาถึงในเบิ่งในสภาพ
ลงไปบ่ได้บ่ โอ้ หน่อดินมางามเลยตอนนี้ ผีมาเอาอีผีก็ได้ สองหน่อสามหน่ออยู่นี่
ลงไปเอาก็ยังเอายากแล้วกัน
มา มา
หน่อนี่ใหญ่บ่
เออ อย่าฟ้าวเอามาพี่ก้อนยังวะ
ทำเบิ่ง
โอ้ จะเป็นจะค่ำเด้ มาพี่ มาพี่ เอา เต้าก็เอา ชึบ
ครับ ครับเนี่ย
ครับอย่างนี้นะ เพราะว่าเพิ่น
งอก
เขาขึ้นบ่ถืกหม่องเพิ่น นั่งบ่ถืกทางเพิ่นนะ
มันค่ะ นี่ต่อ ข้างนั้นก็ต่อ ครับเลยท่าเดียว
ขาวจนพูนเลย มาเอา เมื่อคืนนี้เฮาต้มเนาะมาแล้วเนาะ ต้มกับป่นเห็ดไข่ โอ้ย แซ่บแบบคัก แซ่บแฮงจ้ะ เห็ดไข่ก็ได้จานบักน้อยหนึ่งเนาะว่าแล้วเนาะ
ถ้วยครับ ถ้วยใหญ่
เพราะเพิ่นดอกใหญ่เนาะจ้ะ โอ้ แบบแซ่บ
กินขาบหนึ่งบ่เบิดเลยไข่เมื่อคืน
บ่เบิด
ห่อมากินข้าวอีกครับตอน
เฮาต้มฝานเป็นแผ่นใหญ่ๆ ใหญ่ๆ เนาะว่าแล้วเนาะ ต้มเมื่อคืนนี่ โอ้ แซ่บคักจ้ะ อันนั้นคือหน่อยสิ
เอาเนาะ นี่โคตร โอ้ ขายังล่ะ ขา หาเพิ่น เอาใส่มือดึงมือ
ลำเพิ่น ลำเพิ่น แหนงหน่อยเพิ่น เออ เฮ้ย งามแฮง พุ้นน่ะ อันชั่วบาดเดียวขาดเลยอ่อนๆ ตก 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 เอ้ย พุ้นน่ะจ้ะ โอ้ งามแฮง หัว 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 เฮ็ดดีๆ เด้อ เห็นสไลเดอร์บ่ว่าล่ะ มาพี่ เอาน้องพี่มานี่ นี่ น้องแดงๆ อยู่นี่ ใส่ละคือบ่เห็น
ครับเลยเบิดอะ
บ่เห็นคือกันเนาะ
ครับลุงจริงเหรอ
ซับที่ยาวๆ ก็ได้ มาเลยซับง่ายก็จริง เอาแล้ว ขาดแล้ว ค่อยๆ ป้อนเข้าไปมือ ถืกหนามแล้วปวดแฮงเด้อจ้ะ หนามไผ่ป่านี่
จังเพิ่นมีพิษ
ปวดแฮงเนาะ
แม่น
ปวดแล้วก็บวมมีหลายมื้อเด้อจ้ะ จังเซา เฮ้ย
โอ้ พี่น้องเอาอย่างเลย
หน่อเหลือเพิ่นเนาะ หน่อง่ายๆ พี่น้องเฮาเอาเบิด
หน่อนอกพี่น้องซ้อมเบิดก่อน นี่ปัญหาม่วนได้เหลือตาเพิ่นละ ต้องเหลือ บ่ออกเลยก็เนาะ
แน่นแฮงเด้นั่นบ่าวราญ ต้องเอามือไปอันนี้เอา เอาไปแล้ว เอาไปแล้ว บางหน่อเนี่ยเอายากแฮงอีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง หน่อเอาง่ายก็เอาง่ายอยู่จ้ะ หนามเพิ่นก็หลายนำเนาะ
เขาบ่ถึง เขาบ่ได้
มือก็ป้อนเข้ามาบ่ถึงจ้ะ
สุดแขนเนี่ยนะ คอย คอยหาวิธีออกมาแล้ว
นี่พี่น้องทั้งพี่นี่ก็มีแต่บ่าวราญ เอาได้บ่ บ่เห็นคักปานใดเด้อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นบัง ถ้าน้องมาสิเอาได้บ่ ได้บ่ ซัว ตกลงมุมเบิดซะบัด โอ้ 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 อย่า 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 เอา คือบ่เอาสับหน่อยซะก่อน
มันสิไหลที่แหละ ครับ นี่ผลงานของเราครับมื้อนี้
นี่มัน
ก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้
แต่ว่าก็บ่ได้หลายคือทุกมื้อเนาะจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้เฮาเข้ามาสวยเนาะ มาทีหลังพี่น้องเพิ่นเนาะจ้ะ
แม่นครับ เข้ามาก็เห็นฮอยพี่น้องเฮาสับไปก่อนเลยครับ
แม่นจ้ะ แต่ว่าก็ยังหน่องามๆ อยู่จ้ะ
แม่นครับ
นี่ม่อนแหนงเพิ่นนี่ สาวน้องสิเอาไปทุบเนาะ
ม่อนแหนง
คืออยากทุบอยากขั่วใส่หมูสามชั้นจังซั่นนะจ้ะ เพราะว่าหน่อไม้เพิ่นออกใหม่เนาะ
แม่นครับ
ยังบ่ทันได้เบื่อเด้อจ้ะ สาวน้องมักแฮงคือหน่อไม้เนาะ หน่อไม้กับเห็ดนี่แซ่บแฮงจ้ะ
หน่องามเก่าครับ
แม่นจ้ะ ก็หมานพอได้อยู่ได้กินอยู่นะจ้ะ
แม่นครับ
เพราะว่าเฮาช่วงนี้หน่อไม้เพิ่นก็สิออกบ่ทันได้เต็มที่เนาะ
แม่น
พี่น้องเฮาก็อย่าฟ้าวสั่งเข้ามาเด้อจ้ะ สาวน้องก็สิบ่ทันได้รับออเดอร์เนาะ ก็สิส่งให้แต่พี่น้องผู้ที่เพิ่นโอนเข้ามาไว้เนาะ
แม่นครับ
ก่อนจ้ะ พี่น้องเฮาท่านใดที่จองไว้ก็รอก่อนเด้อจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นยังออกบ่ทันได้เต็มที่เนาะ
ออกบ่ได้หลายแฮงครับ
แม่นจ้ะ คันออกหลายๆ นี่ อู้ สาวน้องเอาเมือหมดละ 70-80 กิโลเนาะไปปอกก็ได้หลายโลอยู่จ้ะ
แม่นครับ
อันนี้ก็หายากแน่อยู่เนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ยังหมานพอได้อยู่ได้กิน
ถือว่าหมานอยู่ครับ ครับ ชื่นชอบคลิปนี้จังใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะรับคลิปใหม่ๆ จากบ่าวราญครับ
จ้า บ่าวราญ Channel ก็ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆ เด้อจ้ะ จะพ้อกันคลิปใหม่จ้า คลิปนี้บ่าวราญ Chanel ลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้า มาตอมบักอันไหนเนี่ย ตอมบักหมี่
ตอมหมี่สุก หมี่สุก
ถ้ามาตอมหน่อไม้เฮาเซยเลย
ไปครับ กลับบ้านครับ